อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามค่ำๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีกันตอนกินข้าวแลงแล้ว แม่ครัวกินข้าวแลงกับขั่วจิโปมพี่น้อง ซื้อจิโปม จิโปมมันฮ้องได้ยามนี่เนาะ มันฮ้องมันออกไข่ เอา คลิปนี้ หลายคนคอมเมนต์มา หลายคนโทรมา หลายคนไลน์มา ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นคลิปสรุปแม่ครัว แม่ครัวว่าแม่นแม่ครัวสายสองเที่ยละเด้ นี่เที่ยสาม สายคลิปสรุปนี่ แม่ครัวว่าแม่นแม่ครัวสายหลายรอบแล้ว นี่รอบที่สาม เพิ่นไลน์มากะพ้องกัน เพิ่นคอมเมนต์มากะว่าคือบ่เห็นคลิปสรุปแม่ครัว เอา ล่าสุดครั้งสุดท้ายก็คือมื้อนี้ คลิปสรุป เด่นบน 10 สำนัก ส้น 3 ตัวเดียว ตัวรองส้น 7 แปดสำนัก ตัวรองลงมาอีกส้น 4 เจ็ดสำนัก รองลงมาอีกส้น 2 เจ็ดสำนักคือกัน สรุปแล้วได้ตัวเด่นก็คือ 3 ตัวเดียว แม่ครัวก็มาจับคู่ให้ แต่สิเป็นจังใดกะ แม่ครัวกะจับไปตามที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวเด่นทุกอาจารย์มาส้นกัน มาจับกัน คือเด่น 3 รอง 7 2 4 ส่วนล่าสุด อันเด่นสุดๆ คือล่างบัดนี้ ล่างก็คือกัน ฟัน 5 ตัวเดียว โอ้ คนฟัน 5 หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวมาลงคลิป คลิปฟันธงของแม่ครัว คลิปฟันธงของแม่ครัวนี่ ฟันธงล่างนี่เด้อ เนี่ย อ่ะ เป็นหยังแม่ครัวคือไปฟัน ฟัน 4 ฟัน 4 5 ก็มีติด 6 ก็มีติด เป็นหยังคือบ่ฟัน 5 ระหว่าง 4 5 6 เด่นล่าง 4 5 6 ของแม่ครัว เดี๋ยวค่ะพี่น้อง แม่ครัวสิให้เบิ่ง สูตรล่างสูตรนี่ เป็นสูตรที่หน้ากว้างมาก เดินมาตลอด ทั้งๆ ที่แม่ครัวเฮ็ดผิด แม่ครัวมาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งแล้ว แต่กี้แม่ครัวลงมาสามตัวเด่นมาตัวสามตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็บ่เคยกอดข้อกันมา งวดที่แล้วแม่ครัวฟัน 1 เป็นหยังจั่งฟัน 1 ชนกันกับหลายสำนัก บาดนี้ 4 5 6 เป็นหยังแม่ครัวคือไปฟันล่าง 4 ทั้งๆ ที่สรุปได้ 5 อ่ะ แม่ครัวสิอธิบายให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งๆ ที่สรุปได้ 5 ตัวเดียว เป็นหยังคือมาฟัน 4 ในสูตรนี้ไปชนกับอีกอาจารย์หนึ่ง สูตรนี้ไปชนกันกับของแม่เชียงรายคือ 5 กับ 6 สองตัวนี้ไปชนกันกับแม่เชียงรายคือ 5 กับ 6 4 นี่ไปชนกับไผ ไปชนกับอีกอาจารย์ สองอาจารย์ที่บ่เปิดเผยตัวตนได้พี่น้อง คือจั่งงวดที่แล้วมากับแม่ครัวก็ว่าชน 1 แม่ครัวก็เลยฟัน 1 เป็นหยังคือบ่ฟัน 5 5 ก็มีที่ไปที่มาอยู่ แต่ว่าที่แม่ครัวเลือกเอา 4 มีอยู่สองอาจารย์ที่ยังไม่เปิดเผยตัวตน ถ้าผู้ใดบ่มัก 4 นำแม่ครัวก็ฟัน 5 ไปเลยเด้อ ฟัน 5 ไปเลย แล้วเอา 4 โอ้ แล้วเอา 2 กับ 3 มาเป็นหลักสิบ 5 กับ 6 ก็หน้ากว้างคือกัน จักไผสิฟันถืกฟันผิดพี่น้อง แม่ครัวออกมาอธิบายเด้อ แล้วก็หลายคนที่บ่เห็นคลิปสรุปแม่ครัว บาดนี้คลิปนี้แม่ครัวสิมาฟันอีหยังบัดนี้ บนเด้บาดนี้ อ่ะ ถ้าเบิ่งบนเด้อบาดนี้เด้อ ถ้าเบิ่งการประกบคู่บน สิฟันตรงกันกับคลิปสรุปบ่ อ่ะ 1 อย. มิว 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 แม่ครัว คู่บน แม่ครัว สูตรของแม่ครัว หลัก 10 บน มา 4 กับ 5 แล้ว พ่อสารคาม 925 บนล่างแม่นๆ 120 บนล่างเดินดี 123 แม่ประจิต 606 สูตรตลอดชีพ 925 สูตรถอย 086 นี่คือเด่นล่าง พ่อยโสหลัก 10 บน 5467 แม่ยโสสูตรเก่า สูตรเดิม 490 สูตรใหม่ 145 แม่ครัวมาเรียบเรียงเบิ่งแล้ว แม่ครัวสิฟันตัวใด ชนกันระหว่าง 2 2 2 2 2 แม่เชียงราย 2 แม่เชียงราย 2 แม่เพชรบูรณ์ 2 นี่เด่น แต่แม่ครัวได้เรียบเรียงไว้ ขนาดอ่านลงไปแล้ว แม่ครัวยังบ่ได้เรียบเรียง อ่ะ แม่ครัวสิฟันธง เอา พี่น้อง บนวิ่งตัวเดียว 4 เอ้า เป็นหยังคือวิ่ง 4 4 หลัก 10 ของแม่ครัวมา 5 กับ 4 4 นี่ส้นหลาย ส้นหลายตำแหน่ง 4 ส้นหลายตำแหน่ง พี่น้อง จะเป็นอยู่ ตัวใดวะ 42 จับมาใส่คลิปสรุปก็คือสิเป็น 43 พี่น้อง จับมาใส่คลิปสรุปเด้อ บาดนี้กะ 46 เพราะว่า 6 ก็มาหลายคือกันเด้ 6 นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง 04 ฟันไปที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ 4 หลัก 10 42 ตัวองค์ประกอบนี่ก็คือ 90 91 สำหรับชุดบนเด้อพี่น้อง หาลางเทื่อเลขตัววิ่งนี่หลุด ตัววิ่งหลุดนี่ อาจจะมาตัวจับคู่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา อันนี้เป็น 36 36 เป็นเพราะว่า 2 2 ชน 2 ชน 6 04 ความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ความเป็นไปได้ เด่น 4 เป็นหยังคือมาจับ 90 91 62 36 25 อันนี้ อาจจะจับเพี้ยนๆ ไป อาจจะจับเพี้ยนๆ ออกไป เพราะว่า แม่ครัวก็เอาหลายๆ อาจารย์หลายๆ คนมาใส่กัน โอ้ อันหนึ่งเป็น 52 ตัวหนึ่งเป็น 25 เอา แม่ครัวขอวิ่ง 4 บน 4 ล่าง แม่ครัวขอวิ่งหยัง วิ่ง 4 บน 4 ล่าง รอบนี้พี่น้อง เพราะว่าตัวเลขแนวทางของแม่ครัวก็มา 4 4 ข้างล่าง 4 ข้างบน แต่ว่าตัวเลขสิจับเพี้ยนๆ กันอยู่เด้พี่น้องเด้อ ชุดล่าง ชุดบน จับใกล้เคียงกันมาก เนี่ยค่ะพี่น้อง วิ่งบนตัวเดียว 4 วิ่งล่างตัวเดียว 4 การประกบคู่นี่คล้ายๆ กัน ตัวนี้มี 42 24 กับ 44 คล้ายกันมากพี่น้อง คล้ายกันมาก เอา บ่ว่าสิเป็นบน บ่ว่าสิเป็นล่าง แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับผู้บ่เห็นคลิปสรุปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ คลิปสรุป เอา มื้ออื่นให้พี่น้องเฮาเฮงๆ ปังๆ ช่องแม่ครัวสิแตกตัวใด รอเบิ่งมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ เอา แคปหน้าจอกันไว้ การประกบคู่บน แม่ครัว ฟัน 4 ตัวเดียว จับก็มี 42 43 46 04 90 91 62 36 25 เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ครัว อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ให้ทุกคนร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้เดินทางไปไหนไกลๆ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินเต็มกระเป๋าสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้แม่ครัวนอนหลับฝันดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ